อ่ะเอางานกัน อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับเมด
ครับวันนี้ก็มาเอ่อเปิดตัวนะครับผมผลิตภัณฑ์ Good Made นะครับนมโอ๊ตโปรตีนสูงนะก็เอ่อจริงๆแล้วก็มีโอกาสร่วมงานกับทาง Good Made มาค่อนข้างนานมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีครับผมที่ได้มีโอกาสมาเป็นเป็นงานเปิดตัวนะครับผมเอ่อกับ Good Made นมโอ๊ตโปรตีนสูง ก็วันนี้ก็มาเล่าถึงเรียกเรียกว่าเป็น เอ่อ เรื่องราวดีๆนะครับผมของคุณประโยชน์ที่อัดแน่นอยู่ในนมโอ๊ต Good Made นะครับทั้งแบบเอ่อเป็นนมโอ๊ตธรรมดาแล้วก็เป็นนมโอ๊ตที่มีเอ่อ โปรตีนสูงด้วยนะครับผมก็วันนี้มีกิจกรรมสนุกๆเยอะมากครับได้มาร่วมเล่นกับแฟนๆด้วยครับ
นี่น่าจะเป็นครั้งแรก
เป็นเป็นครั้งแรกของนมโอ๊ตของ Good Made ด้วยครับที่เราได้แบบว่าเอ่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นนมโอ๊ต Good Made แบบโปรตีนสูงนะครับจริงๆก็เอ่อคุณประโยชน์ของเราเนี่ยจริงๆก็เท่าที่ทุกคนรู้เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วนมโอ๊ตนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ทานนมวัวไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำให้ท้องอืดนะครับผมสบายท้องนะครับผมแล้วก็เอ่อเราก็ใส่เรื่องของโปรตีนพืชเข้าไปด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายต้องการสารอาหารต้องการโปรตีนที่เข้าไปซ่อมแซมร่างกายนะครับแล้วก็เราก็มี L-Carnitine ที่ช่วยระบบการเผาผลาญอีกรวมถึงแร่ธาตุและวิตามินต่างๆมากมายไม่แพ้นมวัวเหมือนกันครับ
อันนี้คือเป็นสาเหตุที่ใช่ไหมที่เราตัดสินใจเลือกที่จะดื่ม
แต่มันไม่ได้สวย
ใช่จริงๆก็ภูมิใจครับแล้วก็บอกได้เต็มปากครับว่านมโอ๊ตโปรตีนเอ่อของ Good Made นะครับผมดีมากๆนะครับมีทั้งสองรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัว chocolate shake นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว caramel malty อร่อยทั้งสองรสชาติเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองครับมีขายแล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เอ่อร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศครับ
โอเคค่ะขอให้ฝาก
ได้ครับฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อนมโอ๊ต Good Made โปรตีนสูงนะครับผมก็เอ่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับใครที่ทานนมไม่ได้เหมือนตัวผมเองนะครับแพ้นมวัวนะครับเพราะฉะนั้นก็เอ่ออยากจะเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆที่ดีต่อสุขภาพก็เลือก Good Made ครับ
อะค่ะปีนี้มาเห็นพี่ณเดชน์ออร่าเจ้าบ่าวออกมาแล้วค่ะ
เห็นว่าเดือนนี้จะทำพิธีขอนแก่นแล้ว
ครับ
อุ้ยนับถอยหลังเหรอ
ไม่ใช่เดือนนี้ครับไม่ใช่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนนี้
อ่าเห็นเห็นยาย่าบอกให้มายาย่าบอกให้มาถามพี่ณเดชน์เองว่าเลิกเป็นยังไงบ้าง
ใกล้แล้วใกล้แล้วฮะ <laughs>
ก็เลยวันนี้เออมาเจอเลยถามดีกว่า
โอ้โยนมาให้อย่างนี้เลยโอเคครับก็จริงๆก็ใกล้แล้วครับอีกอีกไม่อีกไม่กี่เดือนครับอีกไม่กี่เดือนครับก็ใกล้แล้วฮะ
หรือสัปดาห์
เออไม่ถึงสัปไม่ไม่ไม่ครับหมายถึงว่านานกว่านั้นครับนานกว่านั้นครับนานกว่านั้นพอสมควรประมาณ
อ๋อโอเค
กี่เปอร์
สองเดือนสามเดือนครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วคะพี่ณเดชน์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อันนี้คือหมาย
การ์ดเกิร์ดอะไรก็เรียกเรียกว่าครบหมดแล้วรายชื่อก็ครบหมดแล้วครับผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือเรื่องของอะไร
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือก็เดี๋ยวลงไปดูสถานที่ว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างให้มันเหมาะกับเอ่อการรับรองแขกอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับก็เอ่อจะมีญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งอีสานนะครับญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องบางท่านนะครับผมเดินทางมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อค่อนข้างเล็กเล็กมากๆใช่ก็แบบชิลๆครับ
อืมอย่างพิธีที่ขอนแก่น
อาจจะไม่ได้เชิญทุกๆคนไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างพิธีที่ขอนแก่นมันจะต้องมีพิธีอะไรที่มันเป็นของท้องถิ่นบ้างไหมครับ
จริงๆมีเรื่องเอ่อการเรียกว่าเรียกว่าเป็นการบายศรีฮะ บายศรีสู่ขวัญผูกเสี่ยวผูกฝ้ายข้อมือรับขวัญจากเอ่อเอ่อเอ่อเหมือนครูพราหมณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็รับคำอวยพรจาก แขกผู้ใหญ่จากผู้แบบว่าที่แบบ เอ่อคอยดูแลเราคนในครอบครัวเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นพิธีเรียบง่ายครับเสร็จตอนเช้าเสร็จก็ ทานรับประทานอาหารกันแล้วก็ แยกย้ายอะไรอย่างนี้
เออเรียบง่ายแต่ว่าได้ข่าวว่า detail มันเยอะมากเลยนะ
ก็เยอะเยอะก็คือ
ชุดเชิ้ตใดๆอีก
จริงๆชุดก็เพิ่งได้มีการ fitting ได้ดูแบบอะไรกันไปก็ ดีครับเราพยายามที่จะให้มีความเป็นแบบเอาความเป็นอีสานเอ่อความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับออกออกมาให้ได้เยอะๆแล้วก็ เอ่อพยายามที่จะใช้วัตถุดิบเอ่ออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
คือมีการใช้ผ้าไทยอะไรแบบนี้ด้วย
อืม ใช่ครับใช่ใช่แต่ก็พยายามที่จะให้เป็นแนวอีสานมากที่สุดอะไรเงี้ยครับอืม
แสดงต้องมีการผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ต้องมีผูกผ้าขาวม้าอะไรกันอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวเรื่องพิธีเอ่อเนี่ยครับเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยครับเดี๋ยวจะมีทางทีมได้เข้าไปคุยกับกับอาจารย์พราหมณ์ ก็จะรู้ว่า detail ที่จะต้องทำ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ในงานพิธีเนี่ยมีอะไรมากเอ่อมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมหลังจากนั้นไปก็จะเว้นไปเพื่อที่
อืม เว้นไปแล้วก็รอไปนอร์เวย์เลย รอไปนอร์เวย์นอร์เวย์ก็ ก็ก็เตรียมตัวกันอยู่ครับ
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาฉลอง
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาที่กรุงเทพครับ
ก็คือทั้งปีเลยนะครับหรือว่า
ทั้งปีไหมก็เกือบทั้งปีนะเออแต่มันก็มีเว้นแบบช่วงหนึ่งสองเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับก็พอให้ได้แบบได้พักกันด้วยอะไรเงี้ยครับอืมแต่ก็ไม่อยากทิ้งห่างเกินไปกลัวแบบมันจะแบบ
อืมแสดงว่า
เข้าใจไหมมันจะไม่ใช่ feel แล้วอ่ะอ่า
แล้วความรู้สึกล่ะมันเป็น
ณวันณวันนี้มันคือเป็นยังไงความรู้สึกมันแบบ มันจะถึงแล้ว
energy มัน energy ไหน
ตื่นเต้นปนแบบ คือเอ่อ คือเราพยายามเราผมเป็นคนที่ ที่จะชอบเตรียมอะไรให้มันลงตัวที่สุด
อ่า
เร็วที่สุด
เออ
นะแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะณตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปล่อยวางมันไปอะไรเงี้ยแล้วย่าเขาก็จะมีความแบบชิลกว่าเราก็จะแบบแบบมาแบบกังวลเองว่าเฮ้ยคือปกติผมก็ต้องจัดชุดเสื้อผ้าก่อนจะเดินทางวันพรุ่งนี้เช้าก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่บางอย่างที่เราแบบไม่สามารถควบคุมหรือจัดให้มันแบบ complete ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราจะมีความแบบ แบบเหมือนแบบ วางไม่ลงคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันแบบทุกอย่างมัน control ได้ทุกอย่างมันแบบเตรียมไว้หมดแล้วอะไรเงี้ย อืมเฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นอะไรเงี้ย
เข้ารอเข้ารอ
ใช่
เออ
เพราะเพราะวันนั้นถามยาย่าเขาบอกว่าแฟนคลับอาจจะไปร่วมงานปาร์ตี้เขาไม่ได้ก็เลยอยากให้ถ่ายทอดสด
อ่ะแล้ว
เราอยากทำตรงนั้นไหม
แฟนคลับ request
เออเขาบอกว่าอยากให้ถ่ายทอดสดอยากเห็นพิธีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาเลยอยากเขามาถามพี่ณเดชน์ว่าพี่เดชน์รู้สึกไงเออ
เป็นไปได้ไหม พอจะมีแบบ live live stream
โอ้โห ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูงานกรุงเทพก็ได้ครับผมงานกรุงเทพก็ก็เดี๋ยวคงถ้าถ้าพอมีโอกาสก็คงจะได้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 มาร่วมอะไรเงี้ยครับ
อื
อืม
มแล้วเป็นไงวันนั้นเขา จัดเต็มไปแล้วฉลองสละโสด
เราเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าหมาก
เราก็ไปฉลองมาแล้วเหมือนกันครับผม
<laughs> เอาเหรอ
อ่ะแล้วเด็กไปมาแล้วเหรอ
ครับ ไปมาแล้วครับ
ได้ข่าวว่าเราจัดแจงจองสถานที่เองหมดเลย
อันนี้คือ
ผมเลือกเองครับว่าผมจะนอนที่ไหน
เป็นยังไงบ้างปกติเขาเพื่อนต้องจองแต่ทำไมณเดชน์คือ
อันอันอัน
เพราะว่าคิววันทำงานผมอ่ะผมผมต้องเป็นคนเลือกวันที่ผมมาว่างจริงๆ
อ่า
คือถ้าใครไม่ว่างก็คือแล้วแต่ใครไปได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่เลย
คือผมก็บอกพี่หมากว่าผมว่างวันนี้
อืม
พี่จัดการที่เหลือให้หน่อยอะไรเงี้ยเออ
เออ
อันนี้คือที่ภูเก็ต
ไปที่ภูเก็ตครับใช่ครับ
อ่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับของเรา
ก็จริงๆแล้วจริงๆผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจริงๆก็คงจะเอ่อปาร์ตี้กันเฮฮาสนุกสังสรรค์กันไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแบบ <laughs> ของเพื่อนในย่ากับ
เออ
ที่ไอ้ย่าทำไปแล้วเพื่อนๆทำไปแล้วอะไรเงี้ย
หวือหวามากเลยนะ
ผมก็บอกเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ย <laughs> ต้องแบบไม่น้อยหน้านะอะไรเงี้ยครับต้องแบบเออแบบ ก็เลยต้องมีช่างภาพไปด้วยอะไรเงี้ยครับมีช่างภาพไปเก็บบรรยากาศมีวิดีโอแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบบเราก็เลือกรูปสกรีนรูปอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เดี๋ยวรอตัดต่อวิดีโอเสร็จก็คงจะมีโอกาส
เออที่บอกว่าที่บอกว่าฝั่งเจ้าสาวเขาขนาดนั้นเรามองว่ายังไงบ้างมันหวือหวาเหรอ
ได้ได้แชร์ให้ดู ไม่ไม่ครับไม่ครับหมายถึงว่าแบบสวยรูปสวยอะไรเงี้ยเออดูน่ารักดูแบบ
เออ
ดูเหมาะสมกับแบบเจ้าหญิงของอะไรเงี้ยครับผมเออ
จริงๆบอกว่าเราธรรมดาไม่ได้คือเราเพิ่มอะไรไปบ้างเหรอพี่ณเดชน์
ไม่มีเพิ่มก็มีออกออกเรือ แล้วก็มีเพื่อน
มีถอดเสื้อไหม
อ๋ออันนั้นไม่ต้องห่วงครับผมถอดตั้งแต่ไปถึงแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ มีมีพลุ เซอร์ไพรส์พลุมีเซอร์ไพรส์แบบว่าเป่าแบบพวกแบบโชว์ไฟอะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆก็แบบมีแบบเอาบอลลูนมาห้อยรูปใบหญ้ามีแบบรูปแบบ กับเพื่อนๆในแต่ละคนที่ไปในทริปอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำดีๆระหว่างแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็น่ารักหวานๆครับโรแมนติก
จริงๆมีภาพตัดผมเพราะยาย่าเขากลัวเขาบอกว่าเออฝั่งผู้ชายกลัวภาพตัด
บอกว่าตัด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีตัดครับผม
ดูแบบกำลังนึกอยู่ตัดไหม
กลับกลับมาพร้อมสติสติเออ
สติสติ พอกลับมาก็ทำงานเลยอ่ะเออ
อ๋อ
เออเป็นไงบ้างกับพี่หมากได้เขาอวยพรอะไรยังไงบ้าง
พี่หมากก็ happy ครับพี่หมากก็จัดการทุกอย่างร้านอาหารเอ่อเรื่องแบบ เอ่อ agenda ของการแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยทุกอย่างก็จัดการให้หมดอะไรเงี้ยครับจริงๆก็เพื่อนๆทุกคนก็ช่วยกัน
อ่า
ครับผมก็ถือว่าอิ่มครับจริงๆแล้ว สำหรับผมผู้ชายไม่มีอะไรมากครับแค่แค่เราได้แบบอยู่ด้วยกันนะครับไอความเป็นเด็กความแบบ ความมันๆมันก็แบบ มันก็มาเองครับ เตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ยมันแค่นั้นมันก็แบบ
อุ้ย เราเก่งด้วย
มันก็มันแค่นั้นจริงๆครับอืม
เราจะเห็นในรูปหรือเปล่า เออ
เออ
โอเคก็คือเดี๋ยวรอปักหมุดดูเลยเนาะ
นี่งานแต่ง
อ่าแต่ไม่มีรูปวิ่งไล่ถอดกางเกงนะครับไม่ต้องไม่ต้องครับไม่มีไม่มี
เออแสดงว่าตอนนี้กำลังเลือกรูปที่มันสามารถเปิดเผยแพร่ได้
ใช่ใช่ใช่
เออ
แหม แต่ได้ข่าวว่า เดือนหน้าจะชาลีฟกำลังจะ restage เหรอ
อ๋อโอเคใช่ครับใช่ก็มี reunion เอ่อรัชดาลัยครับผมจริงๆก็รวมเอาเอ่อละครเวทีหลายเรื่องมาก็จะเป็นการแบบเอ่อรวมเอ่อนักร้องเอ่อนักนักแสดงศิลปินครับผมที่เคยผ่านเวทีเอ่อรัชดาลัยมาแล้วอะไรเงี้ยครับมารวมกันเอ่อ perform เป็นการแสดงที่แบบเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งโชว์กึ่งกึ่งคอนเสิร์ตกึ่งกึ่งเอ่อละครเพลงอะไรเงี้ยครับก็เอ่อ เป็นโปรเจกต์ ต้นปีนี้ครับผมที่จะให้ทุกคนได้มามามาร่วมสนุกกันครับผมก็ใครที่ว่างก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับเอ่อวันที่ หกถึงแปด มีนาคมนี้ที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
เอางี้แฟนชาลีฟก็ต้องคาดหวังได้สิคะ
ได้เห็นในสิ่งที่เคยเห็นมา
ผมไม่รู้ยังยังยังไม่แน่ใจบอกยังไปไม่ได้ไงฮะต้องไปดูเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ้าว เหรอ ไม่แต่มันเป็น
อ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ามันมีภาพจำนั้น
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่
สำหรับณเดชน์มีไหมภาพจำมันนั้นของชาลีฟ
ๆมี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 
ได้เห็นแน่นอน
ได้ได้
สมมุติถ้าต้องการ
จะมีในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
อ้าวมันเป็นเวอร์ชันไหน
ต้องไปดูครับต้องไปดู
เซอร์ไพรส์เหรอ
แบบใช่ครับจากหลังมือเป็นหน้ามืออะไรอย่างเงี้ยแบบ feel อย่างนั้นอะไรเงี้ยเออ
อุ้ยแรงมาก แต่ก็รอนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ